สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวทรู วันนี้เรามีสรุปข่าวในเดือนกุมภาพันธ์ 2566 มาฝากกันค่ะ มูลนิธิสานอนาคตการศึกษา Connext ED จัดอบรมโครงการผู้นำเพื่อการพัฒนาการศึกษาที่ยั่งยืน ประจำปี 2566 ผู้บริหารทรูร่วมแสดงความยินดีกับน้องเอนโซ ธาระวานิชกุล แชมป์โลกโกคาร์ทเยาวชน จากรายการ FIA Karting World Championship 2022 แพทย์จุฬาผนึก True Digital ดึงเทคโนโลยี AR เสริมประสิทธิภาพด้านการแพทย์ เปิดตัวนวัตกรรมสร้างภาพจำลองฝึกการกู้ชีพพื้นฐาน หรือ CPR True Digital Academy ผนึกมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ เสริมทักษะคนไทย ขับเคลื่อนธุรกิจเปลี่ยนผ่านสู่ดิจิทัล ร่วมพัฒนาหลักสูตร TUXTDA Co-Certificate True 5G ร่วมยกระดับ Ecosystem eSport ไทย พร้อมดันสู่สากล สนับสนุนการแข่งขัน eSport eFootball Thailand Pro League 2023 ครบวงจร True Digital Cyber Security จับมือสมาคมบริษัทหลักทรัพย์ไทย จัดงานสัมมนา Threat and Prevention for Cyber Security in 2023 True Digital Cyber Security ผนึก Palo Alto Network เสริมเกราะธุรกิจรับมือภัยไซเบอร์ เปิดบริการศูนย์ความเป็นเลิศด้านรักษาความปลอดภัยทางไซเบอร์ ครั้งแรกในไทย True 5G คว้ารางวัล GSMA 5G Industry City Challenge Awards สาขา GSMA 5G Living Challenge ในงาน Mobile World Congress Barcelona 2023 ผู้บริหาร True Digital Cyber Security คว้ารางวัล Transformative CIO 2022 จาก ETCIO Southeast Asia สถานีข่าว TNN ช่อง 16 ต้อนรับท่านทูตอเมริกาพร้อมคณะ เข้าเยี่ยมชมกิจการสถานี ในวาระพิเศษ 190 ปีความสัมพันธ์ทางการทูต ระหว่างไทยและสหรัฐอเมริกา กลุ่มทรูต้อนรับคณะผู้บริหารระดับสูง หลักสูตรประกาศนียบัตรธรรมาภิบาลทางการแพทย์รุ่นที่ 10 ชูความพร้อม 5G และเทคโนโลยีดิจิทัล ยกระดับการแพทย์และสาธารณสุขไทย มูลนิธิธัญรักษ์ ร่วมกับกลุ่มทรู และมหาวิทยาลัยราชภัฏทั่วประเทศ มอบรางวัลโครงการภารกิจพิชิตมะเร็งเต้านม ตั้งชมรมธัญรักษ์ในมหาวิทยาลัยราชภัฏประจำปี 2565 กลุ่มทรูพร้อมเชื่อมต่อการสื่อสาร เสริมภารกิจยูซ่าไทยแลนด์ ร่วมปฏิบัติการช่วยเหลือผู้ประสบภัยเหตุแผ่นดินไหวตุรเคีย 1 การให้ได้สุขคูณ 2 กลุ่มทรู มูลนิธิออทิสติกไทย และมูลนิธิธัญรักษ์ ส่งมอบหมวกฝีมือเด็กพิเศษ จากการบริจาคของคนไทยสู่ผู้ป่วยโรคมะเร็ง โรงพยาบาลศิริราช จำนวน 1,023 ใบ มูลค่ารวม 184,094 บาท True Kick Life จัดกิจกรรม True Kick Life Genius Camp ประจำปี 2566 แคมป์ติวออนไลน์ฟรีผ่าน True V Room True สนับสนุนงานจราจรสภ.คอหงส์และสภ.หาดใหญ่จังหวัดสงขลา มอบป้ายรณรงค์ลดอุบัติเหตุจากกลุ่มทรู สนับสนุนการลดอุบัติเหตุบนท้องถนน